มากันต่อค่ะกับกิจกรรมดีๆนะคะของ One Two Call นั่นเองค่ะ Grammy Music Sim นะคะ Star Party ตอนเติมรักเติมใจไปไหว้พระกับ 4 หนุ่มจาก The Star เขาก็ได้ผู้โชคดีไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมกันแล้วเรียบร้อยด้วยค่ะ วันนี้เรามีภาพมาให้ชมไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
Oh yeah, oh yeah, ah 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 ah.
ถ้าพูดถึงหนุ่มหล่อมากด้วยความสามารถ คงจะหนีไม่พ้นสี่หนุ่มจากบ้านเดอะสตาร์ รุจ ศุภรุจ ดิวอรุณพงษ์ ฤทธิ์เรืองฤทธิ์ และแอมสิริพงษ์นอกจากความสามารถที่มากมายแล้ว ทั้งสี่หนุ่มยังใจบุญไม่แพ้กันอีกด้วยค่ะ ล่าสุดก็ได้ไปร่วมกิจกรรม One Two Call Grammy Music Sim Party ตอน เติมรักเติมใจไปไหว้พระ ซึ่งได้ผู้โชคดีที่สมัครหรือเปลี่ยนโปร ผ่านดอกจัน 778 ชาร์ปโทรออกจำนวน 40 คู่ ไปทำบุญไหว้พระกันที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
เรื่องแบบนี้ผู้หญิงดีๆไม่มีใครเขาให้ นะยังจะมาขอให้ฉันบอกว่ารักให้จับมือเธอนะได้ไงเก็บเอาไว้
หลังที่ได้อิ่มบุญไปเป็นที่เรียบร้อย หนุ่มหล่อทั้ง 4 คนก็ได้มอบความสุขให้กับผู้โชคดี ด้วยกิจกรรมสนุกๆ และปิดท้ายกันด้วยมินิคอนเสิร์ตที่สร้างรอยยิ้ม และเติมเต็มความสนุกครบทุกรสชาติจริงๆค่ะ
โอ้โหนะคะ งานนี้ได้บุญด้วยเราก็ได้ความสนุกสนานกันไปด้วยนะคะ เอาไว้โอกาสหน้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำมาบอกให้คุณผู้ชมทราบกันอย่างแน่นอน